นะ โอ้ย คลิปของเพื่อนบ้านในประเทศอินเดียนะคะทุกคน ถ้าใครอยากเข้าไปดูเนาะ บางทีก็สองผัวเมียนะทุกคน โอ้ย จะทำอะไรก็ได้ บางคนก็แม่กับลูกเนาะ แม่กับลูกก็ยืนแบบ <coughs> ยืนเต้นเนาะ ยืนเต้นแล้วก็เอา ค่อยๆ เอาส้งแก้ลงมาสิแม่ <laughs> โอ้ย ก็ไปเบิ่งคน คนดูเยอะมาก โอ้ย ตาย <laughs> เข้าไปดูก็แบบหัวนะ แล้วก็จอบอยู่นะ จอบว่าจะมีใครมาจากบ้านเราไหม แบบพิมพ์เข้าไปไหม <laughs> ก็จอบเลยนะ <laughs> โอ้ย แต่เมื่อเช้านี้ยังเห็นนะ ผู้หญิงที่แบบเขานอนท่าเดิมเนี่ย คิดไปคิดมาก็น่าสงสารผู้ชายเขานะ อุตส่าห์อยู่ด้านล่างเนี่ย อุตส่าห์อยู่ด้านล่าง แล้วก็แบบ แบบดันขึ้น ดึงขาลง ดันขึ้น ดึงขาลงเนี่ย แต่คนที่บ้านก็ว่า นอนดูโทรศัพท์เซย เหมือนขอนตาย <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ทุกๆ ท่าน ทุกๆ บ้าน ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่พันธุ์ พี่พันธุ์ยังไม่ได้ไป พี่พันธุ์ไปกินข้าวเด้อ <laughs> สงสัย สงสัยใช่ไหม <laughs> มีคนสงสัยใช่ไหมว่าเขาทำอะไรกัน ว่าผู้หญิงคนนี้ทำอะไร มันก็บางคอนเทนต์ของเขาก็แบบ เขาก็ทำดีอยู่นะ ทำดีตรงไหนใช่ไหม เขาให้เห็นแต่หัว หัวกับส่วนด้านล่างของเขานะคะ เขาก็แบบโยกย้ายไปมาเนาะ คนดูประมาณ 2,000 คนดูเนาะ แล้วก็คนกดไลค์ให้ก็เป็นพันนะคะทุกคน ไปลองทำดูนะคะ ถ้าใครแบบกำลังแบบ <laughs> กำลังแบบอยากได้วิวยอดดูเยอะๆ แล้วก็แบบอยากจะมีแบบชั่วโมงขึ้นนะคะ ก็ลองไปทำดู <laughs> พี่จูจุ๊บนะ โยกโยก <laughs> ว่ามันตลกนะเนี่ย มันตลกไหม <laughs> พี่ๆ ไม่เห็นพี่จิดาภาไหม เห็นค่ะ เห็นพี่จิดาภานะ วึ่งเห็นนะ พี่ๆ เห็นไหมคะ พี่ๆ เห็นพี่จิดาภาไหม มองการมองเห็น แต่วึ่งเห็นนะคะ วึ่งเห็น <coughs> <laughs> ว้าย แต่อยากหัวดอกพี่จู โอ้ ตอนนี้ก็เลข 4 แล้วนะคะ 44 ท่านนะคะ แล้วก็ 4 ท่าน 4 ล้านท่านคนดูนะคะ เห็นค่ะ เห็นนะคะ พี่จิตรภาเห็นนะคะ ไม่ได้ปิดกั้นเลยนะ พิมพ์คอมเมนต์มาตอนไหนก็เห็นนะคะ โอเคค่ะ พี่ๆทุกท่านนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็ขอให้พี่ๆเดินทางด้วยความสวัสดิภาพนะคะ ไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้มีความสุขนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายพี่ๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากนะคะ พี่จูจุ๊บ ตัวแทนของพี่ต้อมนะคะ ขอบคุณมากนะคะ โบกมือได้เลยนะคะ ทุกคน มีความสุขนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้มีความสุขมากนะพี่จูจุ๊บ โอ้ย เดี๋ยวจะไปทำคลิปเหมือนประเทศเพื่อนบ้านเนาะ เหมือนเพื่อนบ้านอินเดียนะ นอนแล้วก็ดันตัวเอง <laughs> นอนขึ้นนอนลงแล้วก็ดัน <laughs> ดันตัวเอง ดันขึ้นดันลง <laughs> จะทำได้กี่นาทีนะ โอ้โห โอเคค่ะ ทุกคน บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้าเนาะ ชูชีข้าวก่ำนะคะ แล้วก็กาแฟนะคะ คงจะไม่ได้กินแล้วล่ะ <laughs> อิ่มแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายพี่จิรภานะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมสนุกกับหวึ่ง BK